ขอให้เสียงแห่งการปกป้องของพระเจ้าพระสุรเสียงแห่งการปกป้องของพระเจ้าเบื้องบนอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องทุกคนเราขอพระเจ้าปกป้องลายล้อมทุกคนเขาไว้ด้วยกันในพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเราอธิษฐานด้วยกันพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอพระองค์อวยพระพรธรรมิกชนของพระองค์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นจากอุบัติภัยภัยน้ำท่วมทั้งสิ้นพระบิดาเจ้าเราขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งสิ้นขอพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการทรงเล้าโลมใจปลอบประโลมใจผู้คนมากมายที่ร้องออกพระนามพระองค์พระบิดาเจ้าให้ธรรมิกชนของพระองค์นั้นได้ชื่นชมยินดีในการช่วยเหลือของพระองค์พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่ให้เสียงแห่งความจริงเสียงแห่งความชอบธรรมเสียงแห่งชีวิตของพระองค์ดังไปทุกที่ทุกแห่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเมตตาลูกๆของพระองค์ด้วยเถิดขอพระองค์เมตตาให้ธรรมิกชนของพระองค์พรักพร้อมสำหรับวันแห่งสง่าราศีที่เรารอคอยอยู่นั้นพระบิดาเจ้าแล้วพระองค์จะลงมาอย่างฟ้าอากาศลงมาอย่างเมฆลงมาอย่างชั้นฟ้าทะลุทะลวงอาณาเขตของวิญญาณชั่วทั้งหลายเพื่อที่จะช่วยธรรมิกชนของพระเจ้าออกไปพระบิดาเจ้าพระบาทของพระองค์จะไม่แตะพื้นและพระองค์จะมาทำลายพังทลายอาณาเขตของซาตานเพื่อจะช่วยธรรมิกชนของพระองค์ออกไปให้ทันท่วงทีพระบิดาเจ้าขอพระองค์ช่วยบรรดาคนที่รอคอยพระองค์อย่างใจจดใจจ่อช่วยประชากรของพระองค์ที่รอคอยความรอดจากพระหัตถ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงเวลานั้นแต่เรารู้ว่าผู้คนมากมายกำลังเจอภัยอยู่เจอความทุกข์อยู่ขอพระองค์ช่วยพี่น้องทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์ใจที่มากหลายดุจดั่งน้ำท่วมที่มากหลายนั้นด้วยพระบิดาเจ้าขอทรงช่วยธรรมิกชนของพระองค์ช่วยธรรมิกชนของพระองค์ให้หลุดพ้น ขอให้เสียงแตรของพระเจ้าดังขึ้น ขอให้เสียงเขาสัตว์ของพระองค์ดังขึ้นปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องทุกคนฮาเลลูยา อาเมน ขอบคุณพระเจ้า